สวัสดีครับ แฟนคลับเอฟซี ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ
มาเมื่อกี้
แอบส่องครับ แอบส่องอีหล่า มาซ้อมกลอนลำกับแม่ปิยพรครับ กับพ่อกานต์ชัยครับ
และศิลปินน้อหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่น
และศิลปินน้อหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
คืออยู่ มาขับกล่อมให้แฟนฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งป่าดอกหญ้าลาน มาขับกล่อมให้แฟนฟัง
มาขับกล่อมให้แฟนฟัง
ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป้าดอกหญ้าลาน
ได้สนุกกันทั่วหน้า
ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป้าดอกหญ้าลาน
ได้สนุกกันทั่วหน้า
ทั้งลุงป้าดอกหญ้าลาน
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งบอกว่ามาลัยวันที่ 24 เนี่ยยกให้พ่อไปครับ
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน
เออ ลงทุนซอยกันนะลูก
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกนำกัน สารพัดแนวเสียงร้องส่งแฟนก็คอยปลื้ม สารพัดแนวเสียงร้องส่งแฟนก็คอยปลื้ม ละบ่เคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮาเด้ออ้ายพี่
เอาเป็นกลอนกลางกลอนประจำตัวเลย
นี่มันกลอนกลางลำเลยบ่ได้ผู้ชาย แล้วมาสัมพันธไมตรี เรื่องแก่นกันเด้อพี่น้อง
สมุดกับดินสอมานำ
ไทยเฮานี่
แล้วก็ให้เพิ่นลองในโทรศัพท์
โอ้ สู่คนเด้อละแฟน
อัดไว้ ต้อง
โอ้ยนา
ต้องอัดเสียงแม่ปีไว้เป็นวิดีโอแล้วก็หนูเอาไปซ้อมบนรถ
มันฟังเสียงเจ้าของจะว่าชิน มันบ่ฮู้ว่าหม่องใดเป็นหม่องใด
และศิลปินน้อหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
มันบ่ฮู้ว่าอันไหนถืกบ่ถืก
มันบ่ฮู้ว่าร้องบ่คือแหม อันนี้แม่ปีว่าจังซี่ แล้วหนูว่าจังซี่ ว่าหนูบ่รู้ว่ามันบ่คือกันหม่องใด
หลายล้นมารวมพล มารวมพล
อยู่สาวน้อยจนแน่นอัง มาขับกล่อมให้แฟนฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป้าดอกหญ้าลาน
และศิลปินน้อหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
ได้ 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 ได้
มาขับกล่อมให้แฟนฟัง
มาขับกล่อมให้แฟนฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป้าดอกหญ้าลาน
มาขับกล่อมให้แฟนฟัง
ได้สนุุขกันทั่วหน้าทั้งลุงป้าดอกหญ้าลาน
ทั้งลุงป้าดอกหญ้าลาน
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกนำกัน
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อ
หลายจังหวัด มันสิมีง่ายกับยาก แต่ว่าแม่เป็นคนเสียงสูง แม่สิหาหม่องเล่นได้ก่อนนึง เพราะหาหม่องม่วน
เฮ็ดให้มัน
แม่น หาหม่องม่วน หาเอกลักษณ์เจ้าของ เพราะแม่สิเป็นคนเสียงสูง แม่สิลำเสียงสูง สิลำโดด แต่คนลำเรื่องสิว่า หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกนำกัน ใส่ละฮอดใส่ละ สารพัดแนวเสียงร้องกล่อมแฟนก็ค่อยปลื้ม นี่ผู้เขาลำง่ายเขาสิลำจังซี่
เขาสิเว้าโป๊กๆๆๆ
เขาสิเว้าโป๊ก
แต่ว่าถ้าว่าการเล่นเสียงมันเป็นตาฟังได้บัดนี้
แม่น มันสิหม่อง มันสิมีหม่องเต๋อเติน มันสิ
เต๋อเติน
แม่น
ขึ้นลงขึ้นลง
ที่เป็นคลื่นงาม
ก่อนลำยังไง แต่ว่าเขาลำ
ให้มันได้จักก่อนสบาย
เลย ลำให้มันมีหม่องม่วน
พออยู่นี่ 5 ปีเพิ่นก็ได้ก่อนเดียว ลำอยู่ว่าซั่น
เบียร์สิงห์ เบียร์ช้าง เบียร์ไทย
บ่ อันนั้นมันก่อนเตยบ่เกี่ยว
ศิลปินเนาะหลายล้น
กำ แฟนจ๋าแฟน
นี่แฟนจ๋าแฟนนี่มา 8 ปีแล้ว แฟนจ๋าแฟนนี่
ก็คันลำถืกคีย์ลำก่อนได้ก็ว่าได้
และศิลปินเนาะหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่นอ่าง
และศิลปินเนาะหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่นอ่าง
เออ ได้เด้
ขับกล่อมให้แฟนฟัง
ได้
ได้สนุก
ผู้เดียวได้นี่ ตั้งแต่พูดผู้บ้านหน่อยฟัง
ได้ ได้
ได้ ได้
น่าสอนง่าย
เสือเด้อ เสือ เสือ
นี่ซื้อแล้วแม่นะ เนี่ยนั่งนี่เลยแม่ เนี่ย บางคนเสื้อสีชมพูอะ เนี่ย นี่คนนี้เลยแม่
เอฟซีมาขอถ่ายรูปครับพี่น้องครับ อีหล่าก็ซ้อมกลอนอยู่กับแม่ปี
คือมันคันแขวไว้เข้าใจบ่
ซ้อมกลอน มื้อนี้เอาให้ได้ แต่ว่าอีหล่าก็ยังหลงเสียงเจ้าของอยู่ แต่ก็ศูนย์หน้าครับ ยังซ้อมอยู่เรื่อยๆครับ ซ้อมอยู่ตลอด
เต้นนี่ติอยู่ มานั่งเล่น เต้นอิงนี่ใส่ พี่ ไอ้การใช่
ครับผม โอ้ สบายดี
อันนี้ไหมล่ะ เงินตรงนี้ มันเป็นเงินตั้งแต่สมัยเก่า ธนดล มันเป็นเงินมีราคาเด้ แต่ว่าแม่เก็บไว้ประมาณ 30 ปีแล้ว บ่ให้ผู้ใดจักเทื่อ สิให้น้องนี่นี่ อัน 30 ปีที่แล้วนี่แม่กำมลมา 500 แผ่นนี่ แต่ว่าต่อไปนี้บ่รู้ว่าสิจักบาท เก็บไว้เด้อ อย่าถิ่มเด้อ จะถิ่มเด้อตอน เอาอีกนี่ล่ะ อันมันอีก แต่ว่าแม่เซ็นไว้อยู่เด้
เงิน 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 เงิน
เงินมันเป็นเงิน เงินอีหลีเด้นี่
เงินสกุลเก่า
เงินเก่า
เงินเก่า
แต่ว่าแม่
ก็จ้ะ
ฮะ อันใดก็
แนมกล่องก่อนเลย
เอาจ้ะ
เรียบร้อยจ้า
จ้า เอาแล้ว แม่สิหาเป็น แต่ว่าเซ็นให้แม่ได้เด้อ บัดนี้ที่เหลือ แผ่นที่เหลือ
บ่มีปากกา
อันนี้แม่สิให้หมอนอิงเด้อ คนละแผ่น อย่าถิ่มเด้อล่ะ แม่เก็บไว้บ่ให้ผู้ใดจักเทื่อ 30 ปีแล้ว
โอ้ แบงค์ร้อยตัวนี้เด้อ
บ่มีผู้ใดค่อยเห็นดอก ถ้าบ่อีหลี
แม่เพิ่นเขียนชื่อเพิ่นไว้แล้ว
เขียนชื่อไว้แล้ว
เอา
เพราะว่าเอานี่เซ็นให้แม่ได้บ่ เป็นจังได๋
แม่มีปากกาบ่จ๊ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นให้
ครับ สวัสดีครับ
เออจ้ะ เอาถ่ายก่อนก็ได้
อร่อย
อันนี้ถ่ายให้แม่แล้ว เดี๋ยวเด้อ
ปากกาอยู่เต็นท์เรามีไหม
เอาเงินยื่นเอาเงิน
เอารถยางไปเอาปากกาอยู่เต็นท์น้องยิงมาก่อน
จ้ากอดอยู่ ถ่ายน้ำแดง
ถ่ายน้ำมันเองนั่นเด้อ
แม่ดูทุกครั้งเลยตั้งแต่หนูไปออดิชั่น จ้า อาลูก อ่ะ อาลูก ให้แม่ทำ
มันเองแม่สิถ่ายน้ำแดง
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ได้ครับ
ยกใส่หัวแม่ลูก จ้า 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 จ้า
อะไร
แล้วกันแล้วไป
ถ่ายน้ำหนูเลย ถ่ายน้ำหนูน้ำแม่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จ้า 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 มันเป็นเงินที่มันหาบ่ได้อีกแล้ว จ้า มันหาบ่ได้อีกแล้ว
เฮ้ย ธนดล มียอดเข้ามา 25,000
เฮ้ย เดี๋ยว พี่โน
นะโม พี่นะโม
เออ พี่นะโม
ไม่ใช่มโน
มโน
โอ้ย
นะโม
เพราะเราถือกล้องให้เนี่ย
พี่นะโม
มองกล้องเลยเด้อจ้า
เดี๋ยวให้น้อง
มองกล้องเลยเด้อจ้า
จ้า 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 ของครับ ของครับพี่นะโม เดี๋ยวทำวันนี้เลยครับ หญิง
เอาครับ
นี่นะครับ พี่คนสีชมพูครับ พี่นะโมยืนหนึ่ง
เอาพี่หมอน
ปิดประตูหน่อย
ที่แม่สิเก็บไว้
พี่หมอนะ
ให้ผู้ใด
ถ่ายให้แกหน่อย
ยินบ่
ผู้ใดเอาตัวมา
บ่เซ็นเสียให้พ่อเนี่ยเรามาจากเงินเด็ก
เอาแม่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ครับแม่
ถ่ายกับพี่หมอนอิงให้หน่อยพี่
ได้ครับ อ่ะ พี่หมอนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ครับแม่
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ตอนนี้ถึงแสน Subscribe ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ